เราพูดได้เนี่ยเราว่าเราเข้าใจว่าเราพูดได้ แต่เราไม่รู้วิธีพูด ที่เรียกว่าศิลปะ และทันทีที่ครูเงาะเปลี่ยนตรงนี้โหมันเปลี่ยนชีวิตคุณจริงเลย มันเปลี่ยนชีวิตทั้งการทำงาน ไม่มีปัญหากับคนแต่ก่อนนี่คือแบบ เราไม่รู้ว่าเราจะสั่งท่าเดียว เราจะสอนท่าเดียวเขาเรียกเราว่าครูเราก็มีหน้าที่สอนจำไว้นะคะ มนุษย์เราชอบเรียนรู้แต่ไม่ชอบถูกสอนเนี่ยอย่างเงี้ยครูเงาะวาง position ของตัวเองมันไม่ถูกต้อง แต่พอเราปรับมาแล้วเนี่ยโหการงานมันเปลี่ยนเลยลูกน้อง สามารถเดินเข้ามาคุยกับเราได้ ทั้งที่เราเป็น head สุดเนี่ยเขาสามารถเดินมาเฮ้ยครูหนูอยากได้ไอเดียเนี้ยครูหนูติดตรงเนี้ยครูหนูปรึกษานี่หน่อยดิความรักแต่ก่อนนี่คือใครเป็นแบบครูมั้ง สมมติว่าเถียงกันเนี่ยฉันต้องจบเป็นคนสุดท้ายอ่ะจะต้องเป็นแบบว่าถ้าเกิดเขายังเคลียร์ไม่จบจะจับจิกหลังแฟนแล้วหันมาคุยกับฉันก่อน อย่าหันไป พอเราพูดไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ฟังเรา แล้วเราก็จะบอกว่า เธอไม่ฟังฉันเลย เธอไม่ฟังฉันเลย และอีแฟนก็จะชอบบอกแล้วกูทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย นี่ก็ฟังอยู่ไง แล้วเราก็จะถามกลับอ่ะไหนฟังไหนบอกฉันสิเมื่อกี้ฉันพูดอะไร แล้วมันก็ดันตอบได้ด้วย แต่เขาจะตอบเป็น content แต่ไม่ได้ตอบ context แต่พอวันที่เราเข้าใจตรงเนี้ย Amazing มากอะแฟนครูแบบเที่ยวไปบอกคนนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยฉันโชคดีมากเลยที่ฉันมี เงาะเป็นแฟนเขาเป็นคนที่พูดจาแบบเข้าอกเข้าใจรู้เรื่องคือมันเปลี่ยนจากคนที่แฟนครูทุกคนในอดีตกลัวครูหมดเลย จนกลายมาเป็นวันที่เขาเข้าใจเรา ฉะนั้นถ้าเกิดคนอย่างครูฝึกได้ พวกเราทุกคนฝึกได้